พรุ่งนี้อย่าพลาดนะครับกับธุรกิจเงินล้านนะครับแค่ฟาร์มเลี้ยงกุ้งแต่อาจจะไม่ใช่แค่ฟาร์มเลี้ยงกุ้งนะครับแต่ฟาร์มเลี้ยงกุ้งอันนี้ สามารถทำรายได้ได้หลักล้านพรุ่งนี้สี่ทุ่มนะครับอย่าลืมพบกันตอนสี่ทุ่มนะครับทุกวันอังคารนะครับพรุ่งนี้เราจะได้รู้คำตอบกันว่า ทำไมเขาถึงทำฟาร์มกุ้งได้หลักล้านต่อเดือน พรุ่งนี้พบกันครับ
รายได้สูงสุดของการขายปลากัดตอนนั้นนี่อยู่ประมาณเท่าไหร่
เดือนเป็นแสนนะคะ
เป็นแสนคุณผู้ชมปลากัด
ใช่
เป็นแสน
ค่ะ
แล้วพอเปลี่ยนเป็นกุ้งปั๊บ
เปลี่ยนเป็นกุ้งปั๊บ
เป็นล้าน <laughs> ถึงไหม
ถึง
<laughs> ถึงนะ
ถึง
ถึงด้วยคุณผู้ชมอินเทอร์เน็ตเลยนี่
หาในเน็ตอะค่ะได้เยอะแยะใช่ทั้งความรู้
เออเนาะ
ทั้งการขาย
เออ เออ
คือ ไม่รู้ว่าจะขายใครลองหาในเน็ตค่ะ
อ๋อ
บางทีบางคน ได้แต่รออะ
อืม
รอโอกาสรอทุกสิ่งทุกอย่างใช
นั่งคิดเพ้อฝัน่ นะ
แต่ว่าไม่ลองทำไม่ลองดูก็ไม่รู้แต่ว่าอันนี้ลองทำแล้ว
ฮะ ฮะ
เจถึงโชคดีกับทุกๆอาชีพที่เจทำ